ไอ้พระแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยน่าตบกะโหลกเอาบาตรครอบหัวนะ บิณฑบาตผ่านบ้านกูเนี่ยกูจะจับเอาบาตรเนี่ยครอบหัวเอาบาตรครอบหัวแล้วตบพลึกลงมาเลยเปิดไม่ออกเลย ไอ้พระแอ๊กแอ๊กพระ มึงพูดว่าถ้าทำต่ำกว่าหมื่นกูไม่คบแล้วพวกกระจอกไอ้พระ
คุณเคยถวายทีหมื่นไหมไม่เคยหรอกวันวันบางที5 งาน50,000แล้วโอ้
มึงเป็นพระอะไรรวยขนาดนั้นวะผมมองว่าคุณเนี่ยไม่สมควรเป็นพระคุณพูดถามนักข่าวได้ไงว่าไอ้ห่ากระจอกทำบุญบาท2 บาทพวกคุณกระจอกผมไม่ครบหรอกอย่าระดับผมเนี่ยต้อง10,000วันหนึ่งไปงานห้าไอ้พระแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยน่าตบกะโหลกเอาบาตรครอบหัวนะ บิณฑบาตผ่านบ้านกูเนี่ยกูจะจับเอาบาตรเนี่ยครอบหัวเอาบาตรครอบหัวแล้วตบพลึกลงมาเลยเปิดไม่ออกเลยไอ้พระแอ๊กแอ๊กพระเอ็นอย่าไปนับถือ